วันนี้มาวิเคราะห์แผนการเล่น สามหนึ่งสอง จากทีมหลายๆทีมในบอลเดินแสนอินดิเบสครับที่จังหวัดสุรินทร์นะครับทำไมวิธีการเล่นแบบนี้จึงประสบความสำเร็จ เรามาดูกันนะครับวิธีการแบบนี้เมื่อเล่นเกมรุก แบ็กซ้ายขวาก็จะเติมมาเพียงครึ่งสนาม แล้วใช้กองหน้าสองตัวเข้าโจมตีแล้วก็มีมิดฟิลด์ตรงกลางอีกหนึ่งตัวครับเข้าโจมตีได้ทางเลือกในการโจมตีหลากหลายกว่า แล้วก็ดูนะครับนี่แบ็กขยับแค่นี้ไม่ต้องขึ้นสุดลงสุดเหมือน เหมือนกับสามสองหนึ่ง แบบนั้นแบ็กจะเหนื่อยมากอันนี้ เห็นในหลายทีมในบอลเดินสายเงินแสนเขาเขาเล่นกันนะครับเมื่อเล่นเกมรุกเขาจะเล่นแบบนี้แล้วก็ เมื่อเล่นเกมรับนะครับสังเกตดูเขาจะยืนเป็นเชฟในกรอบสี่เหลี่ยมที่ขึ้นให้ดูนี้คือโซนอันตรายเขาจะไม่เขาจะปกป้องโซนอันตรายนี้ได้ทั้งหกคนเลยครับ แต่การเล่นแบบนี้ก็ต้องฝึกซ้อมก็ต้องเข้าใจกันด้วยความสามารถนักเตะต้องดีพอด้วย แล้วก็ วิธีการแบบนี้เมื่อเราเป็นทีมที่ดีกว่าเราก็สามารถ โจมตีเขาได้นี่ตัวลูกห้าตัวเลยครับดูมิดฟิลด์ตัวกลางก็เข้าไปทำประตูได้แล้วก็แบ็คตัวใดตัวหนึ่งก็หุบเข้ามาช่วยแทนได้และพื้นที่เวลาโดนโจมตีกลับจะมีเพียงเพียงหลังลายแค่สองจุดนี้ซึ่งเซนเตอร์ตัวเดียวก็เอาอยู่แล้วครับผู้เล่นกองหลังตัวเดียวก็วิ่งลงมา delay รอเพื่อนได้หรือวิ่งไปสกัดได้ทันทีใน space ที่ว่างนั้นได้ทันที ก็ถือว่าเป็นวิธีการเล่นที่น่าสนใจอีกแบบหนึ่งดูนะครับ แค่นี้ก็เพียงพอในการให้ลงกลับมารับในแดนตัวเองได้แล้ว ต่อให้เราโดนขึงหรือว่าโดนเขาเซตบอลใส่ ในพื้นที่อันตรายเราก็สามารถป้องกันได้ง่ายครับมัน เป็นวิธีที่น่าสนใจแม้กองหน้าจะส่ายมาก็ก็ยังป้องกันได้เพราะว่า ผู้เล่นกองหลังเรามีครบทั้งเชฟสามตัวแล้วไงลองดูนะครับ